คุณ ฟ้าสดใสเนาะ สถานที่แห่งนี้ในวันนี้นะฮะ มันตรงกับวันที่อะไร3 กันยายน ใช่นะ3 กันยายน 2564 สถานที่ตรงนี้ก็คือ เป็นสถานที่เดียวกับเมื่อวานนี้ ที่ คุณฟ้าสดใสได้รับจากลุง ส่วนเมื่อวานนี้มันเป็นเวลาประมาณสักบ่าย 2 โมงหรือไงเท่าที่ลุงจำได้นะครับ ก็แปลว่าทำไมลุงจะต้องมาย้อนเอาเงื่อนไขของเวลา เข้ามาพูดกัน นะ เมื่อวานนี้ บ่าย 2บ่าย 3ก็ บรรยากาศก็แสงก็จะรู้แต่วันนี้มันครึ้มเนาะเอาล่ะอย่าลืมนะฮะว่า โลกใบนี้ไม่ยอมหยุดนิ่ง คนที่จะรู้สภาพสภาวะหยุดนิ่งได้คนนั้นต้องเข้าสู่ภาวะอากาลิโกได้จึงจะรู้อารมณ์นี้ ฟังให้ดีครับภาษาลุงนั้นเป็นภาษาที่ มันฟังยาก แต่เอาเถอะ ผลของการฟังภาษาลุงเรียบร้อยแล้วมันจะมีผลกับร่างกายของท่าน ถอยหลังกลับมาหาเนื้อเดิมเมื่อวานนี้นะครับว่า คุณฟ้าสดใสบอกว่า คุณฟ้าสดใสบอกว่า คุณ มีอาการตัวร้อน จะยังร้อนมาไงแบบไหน ลุงไม่ติดใจตรงนั้น คุณฟ้าสดใสย่อมรู้ดีว่ามันร้อนมากี่วันกี่เดือนแล้วนะฮะ แต่เวลามาเจอลุงลุงบอกว่าคอยดูนะเสียงของลุงนั้นมันเป็นเสียงที่ จะทำให้ทางด้านฝั่งคุณสดใสนั้นตัวเย็นลงได้และนาทีนี้คุณก็บอกว่าขอบคุณครับลุงดีขึ้นเลยครับ ดีขึ้นเลย มันแปลว่าถ้าฟังตามภาษาแล้วมันก็แปลว่าเสร็จจากที่ลุงช่วย มันก็เย็นไปเลยดีขึ้นเลย เห็นไหมคำว่าดีขึ้นเลยแปลว่าเวลามันสืบเนื่องกันอยู่นะครับ เริ่มตัวเย็นเป็นปกติแล้วครับขอบคุณครับลุง มาถึงวันนี้ท่านที่อยู่หน้าจอที่เคารพครับรวมทั้งหลายคนกันแล้วกันเนาะจะเป็นวันนี้หรือวันต่อไปก็สวยแต่ ลุงอยากจะอธิบายให้รู้ว่า ไอ้เจ้าพลังงานที่บริสุทธิ์ ลุงก็บอกว่ามันอยู่ในทุกๆสิ่ง ของเล็กใหญ่ใหม่เก่ามันจะเป็นอย่างนั้นอยู่ภายใน internal energy ภาษานี้มันมาจาก WHO นะครับ นะ internal energy นะทางฟิสิกส์ก็คือ internal energy ก็คืออยู่ในสสาร สสารกับพลังงาน นะในสสารทุกสสารจะมีพลังงานอยู่มันก็ตรงกันทางด้านองค์ความรู้ฝั่งฟิสิกส์เห็นไหม ทางด้านองค์ความรู้ฝั่ง WHO ก็เช่นเดียวกันแต่มันมาเกี่ยวข้องหมองใจกับคำว่า คำคำหนึ่งนะฮะเดี๋ยวนะ biological energy นี่คือภาษาหลักครับท่าน bio คำว่า bio นี่มันคือพืชกับสัตว์ ง่ายๆคือสิ่งที่มีชีวิตอย่าไปไกลไปกว่านั้น โอเคนะยืนให้อยู่ครับท่าน เมื่อท่านเป็นสิ่งที่มีชีวิตลุงก็เป็นสิ่งที่มีชีวิตแปลว่าเรื่องของ biology นาทีนี้พูดภาษาเดียวกัน คือความหมายเดียวกันแต่มันคนละภาษา ภาษา biological คือภาษาอังกฤษไป ส่วนภาษาไทยที่สื่อสารอยู่คือ ไอ้เจ้า พลังงานที่อยู่ภายในสิ่งที่มีชีวิตนั่นเอง ก็พูดกันเป็นภาษาสากลก็คือ internal energy โอเคไหมครับ ไอ้เจ้า internal คืออยู่ภายใน ไอ้ตรงนี้ล่ะลุงจะรู้มันดีเพราะว่าลุงคือเจ้าของชีวิตโดยแท้ โอเคไหมลุงก็มาบอกว่านี่แหละคือพลังงานที่บริสุทธิ์จะรักษามนุษย์ เมื่อเวลาคุณ ฟ้าสดใสคือมนุษย์คนหนึ่งสื่อสารสิ่งเหล่านี้ได้โดยผ่านความรู้สึกล้วนๆเลยใช่ป่ะท่านอยู่บ้านท่านลุงอยู่บ้านลุง ทำไมจึงมีผลขนาดนี้ ลุงบอกว่ามันถึงเวลาของมันในการที่มนุษย์จะพึ่งกันหรือว่าจะช่วยเหลือกันและกันได้โดยรักษาเผ่าพันธุ์ของมนุษย์โลกกันแล้วกัน ลุงใช้คำว่าเผ่าพันธุ์เลยนะ เพราะอะไร เพราะว่ามนุษย์ทั้งโลกใบนี้ 7-8 พันล้านคนเนี่ยเดือดร้อนกับไวรัสโคโรนาที่เขาว่า โควิดที่เขาว่า เพราะลุงหงอกไม่กลัวโควิด ก็ทำให้รู้อยู่แล้วว่า ทำไมถึงไม่กลัวเพราะว่าเรารู้เราเข้าใจมัน มันคืออะไร ตอบสุดท้ายอย่าต่อรองครับท่านคือพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ โอเคไหมครับ โอเคนะ แม้ว่าไม่มีใครสื่อสารได้แต่หยิบภาษาของลุงเอาไว้ก่อนเถอะมันไม่ได้สูญเสียแต่ประการใด โอเคนะเป็นพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์ นะไอ้เจ้าโควิดที่เขาว่าทีนี้